ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ map hunty zombie นะครับเราก็จะ run สคริปต์กันเลยนะครับผมใช้ตัวรันโค้ด X นะครับเป็นตัวรันที่แบบไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำเป็นเดลต้ามากกว่านะแต่ว่าโค้ด X มันไม่มีคีย์นะผมก็เลยใช้โค้ด X นะ โอเคสำหรับที่ใครที่เข้ามาแบบนี้แล้วมันไม่มีแบบว่าไม่มีภาษาไทยก็ เมื่อเปลี่ยนตรงนี้นะครับเริ่มแรกมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กด translate ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอังกฤษเลยเห็นไหม อยากให้เป็นภาษาไทยก็มาที่ setting แล้วก็กดนี้เลือกเป็นภาษาไทยแล้วก็กด translate นะครับ ประมาณนี้เมนูก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ก็เปิดตามผมได้เลยประมาณนี้อันก็เลือกเอาตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ส่วนนี้ผมจะเลือกเป็น normal นี่ก็จะเป็น1นะครับ แล้วก็เปิดตามนี้ได้เลย อันนี้จะเป็น run อัตโนมัติก็เปิดไว้นะครับ ประมาณนี้ เปิดตามนี้เลย ถ้าบูทมันตีไม่โดนนะครับ ก็ปรับลดลงมานะครับ ถ้าปรับสูงไปมันก็จะตีไม่โดนนะครับ ประมาณนี้ โอเค เราไปหาห้องกันเลยนะครับ ตัดเข้ามาในเกมแล้วนะครับผม มันก็จะฟาร์มให้เราแบบนี้เลยนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะฟาร์มข้างล่างแบบนี้นะครับ ถ้าอยากให้มันฟาร์มข้างบนก็สามารถปรับได้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย เนี่ยเลือกตรงนี้มันจะเป็นอยู่ข้างบนนะครับ นี่นะ ผมจะเอาข้างล่างดีกว่า เพราะว่ามันจะแบบปลอดภัยกว่าอะไรประมาณเนี้ย โอเค ก็ถึงบอสแล้วนะครับ ก็จะฟาร์มบอสแบบนี้ พอบอสตายแล้วนะครับ มันก็จะจบเกมนะ มันก็ยิงปุ้มแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จบภายใน2นาทีนะครับ ก็ได้ตัวลงดันตัวอะไรมาด้วยนะ ประมาณนี้เลย ซึ่งถ้าใครขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนตัวรันดูนะครับ เพราะว่าตัวรันโค้ด X มันกากนะครับ ประมาณนี้แหละ บ๊ายบายครับ